แกงหน่ออ้อยเด้อทุกคนมื้อนี้แกงหน่ออ้อยใส่หลายอย่างพุ่นบักแปบบักอื้อ ยอดพางบักอื้อก็มีพุ่นทุกคนโอ้ย ถ่ายเด้อ แต่แซ่บอยู่ทุกคน แซ่บกว่าแกงหน่อไม้พุ่นเด้อเนี่ยมึงนะ
คนคนก้นหม้อขึ้นมา
น่ะ แซ่บๆอืม หน้าตามัน เป็นตาแซ่บอยู่พุ่น กำลังแกง เครื่องใส่เครื่องหลายอย่างโอ้แซ่บ ถ่ายจัก จักสองนาทีพอ
เปียกมันลม
ลม ถ่ายจักสองสามนาทีพอ
แม่บ่เข้าเบียร์บ่หลายดอก แม่บอกให้กูลวก
มันก็สิพอดีตั่ว
ลวกนี่ใส่แม่นโลด
ใส่แล้วตั่ว
น้อยมันบ่ขม
มันใส่หลายหลายยังบ่ขมแม่นบ่ แม่บ่อยากแกงผักขี้เหล็ก มันสิบ่รู้จักก็ว่าสองอย่างสิเอาหยังเอาแกงหน่ออ้อยว่าซั้น น่ะ ใส่เครื่องสิบ่แปะเต็มหม้อบ่นก
เต็มแล้ว
ใส่เครื่องแปะเต็มหม้อเด้อทุกคน ขนาดใส่แต่หน่ออ้อยเดะนี่
แม่บอกว่าลวกมันเด้อกูไปมันทั้งนั้น
เท่านี้ก่อน แล้วสิถ่ายคลิปอีกก่อน